Yeah, my yeah, my my
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องหนึ่ง VIP เอฟ ซี ต่างคนพ่อไทยแลนด์ครับวันนี้เจ้าถิ่นมารับไปเที่ยวครับ เดี๋ยวไปดูว่าเดี๋ยวไปดูว่าจะไปอะไรกันครับน้องโอนน้องโอนครับ ไปลุยกันครับผม นี่ครับ น้องโอนก็สมาชิกสายด่วน VIP เราอีกหนึ่งท่านนะครับผม มารับถึงที่เลยครับวันนี้ บอกแล้วมาแล้วน้องไม่มีเงาครับผม เขาเรียกอะไรที่เราจะไป
กระบุรีครับ
กระบุรีครับ มานี่ปีปีขึ้นไม่ได้ตรงนี้ติดตะเกิด ต้องเปิด ไปลุยกันทุกคน แน่นอนเคยมาขึ้นบ้างไหม
ห้องทีมงาน
เออนี่ก็ลานไม้ครับ
ถ้าเราได้มา
นี่น่าจะมาจอดรอคิวกันด้วย อุ้ย
แน่น
ฝนตกฝนตกแบบนี้ไม้จะติดโคลนเยอะทุกคน ฝนตกไม่หยุดเลยครับ วันนี้ยังไม่เห็นแดดเลยนี่กี่โมงแล้ว สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ บ้านหนองผักบุ้ง เห็นไหมป้าบอกแล้วฝั่งนู้นพม่า
ไปนู่นความหา
เนี่ยเขานี่ก็พม่าแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเบาเพลงก่อน เดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์ ฮะ เออ นี่เดี๋ยวด้านหน้าเราจะเป็นจุดที่แคบที่สุดใช่ไหม ที่ว่ามันเขียนว่าอัตราภาพ
ครับใช่ครับ
อันนั้นเป็นกล้องผ่ามาไหม
ห้องห้องห้องไทยครับ
อ๋อ
ฝ่ายฝ่ายสีฝ่ายฝ่ายของเราในห้อง
ซึ่งไอ้ปลายนั้นที่มันเขียนไว้ตรงนั้นนะ
ในห้องไทยครับแต่ว่ามองเพราะว่ามองข้ามมาฝ่ายนู้นกับมา
อืม
แต่ขึ้นไปแถวไหมมันมันอะไรเห็นไหม
ข้ามคลองไปนิดเดียวนี่นะ
มันมีที่ มันมันก็เขาเรียกอะไร มันกับมันหอคอยให้เรา
มัน นี่นี่นี่คันนี้
ขึ้นดูผู้จับหมาพวกนี้
ขนพม่ามาใช่ไหม <laughs> เออพี่สงสัยตอนคลิปที่แล้วครับที่บอกว่าจอดยากขึ้น
หลาย หลายหัว สิบบัว
คือว่าก็พาคนข้ามมานะนะ
มันอ่ะ
แล้วมันคนเลยว่ามันเด็กก็ข้ามไปข้ามมาเองอ่ะ ไม่ปลื้อ
ทำไปทำมาเองไม่ต้องมาถือข้อมาขับได้แบบนี้ไม่รู้ครับ
ไม่ปลื้อ อ๋อแต่ถ้ามาอายุมาทำงานไม่ได้
อ่า ต้องทำงานต้องมีบัตร
อืมต้องมีบัตรนะครับทุกคน ต้นกำเนิดซาลาเปาทับหลีครับทุกคน แต่กินร้อยนะ
เออครับเขาเย่
ก็น่าว่าเปลี่ยนเปลี่ยนซื้อไปถึงกามันเย็นเลยมันถึงเอาใจในโมงข้าวก็มันนิ่มแล้ว
เขาเย่เย่ดอยเนาะ
อืม
อยู่ยัย ของเขาต้นตำรับ น้องคิวเนาะ
นี่ครับที่ที่จอดรถถ่ายรูปกันเมื่อวาน
น้องคิวน้องคิว
วัยรุ่นระนองเหมือนกันครับคันนี้ นี่คันนี้ยังอยู่เลยหนู
มันมีคนอยู่ไหม
อยู่นั่นน่ะเขาก็อยู่
ไม่ไม่ใช่คัน คันข้างในนู่นน่ะ
สองคันเมื่อวานน่าจะออกไปหาอะไรกินมาตอนที่ว่าน้องหลังเขาออกกันมา
พี่แอนจะกินแบบไหนพี่แอน
แอนกินได้หมด
ซีฟู้ดทะเล
อะไร
เออ
แบบไหนวะ
อย่างเงี้ยได้
ซีฟู้ดทะเลอะไรแบบนั้นแหละ ไปครับ
แบบนี้เหรอ
นี่ครับ
สองแขนที่สุดเลยอ่ะ
ช่องแคบที่สุดระหว่างประเทศไทยกับพม่าครับอยู่จุดนี้ครับ
บ้านมามุ
บ้านมะมุ
ไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะห่างกันแค่นี้
เออ ป้าบอกแล้วไม่เชื่อ
เนี่ยมันมันจะมีอันนี้ให้ให้เราขึ้นไปดูอ่ะขึ้นไปไหมให้ขึ้นไปเที่ยวไหม
อ๋อไม่ ไม่ต้องอะไร นะอะไรกินก่อนดีกว่าเดี๋ยวก็ นั่นแหละข้ามคลองไปนิดเดียวเองอ่ะ
เนี่ยครับเนี่ยเขาเขาไม่ เนี่ยไฟนึกว่าผามาเนี่ย
ใช่
ผามาว่ายน้ำข้าม
พม่านี่มันจะอยู่นี่เห็นไหมเขาทำอันนี้ไว้เห็นไหม
สห
สหภาพพม่า
เนี่ย
บอกว่าชี้ลูกศรไปทางฝั่งนู้นเนี่ย
เออป้าบอกแล้วหนูไม่เชื่อเมื่อวาน
อะไรคิดว่าอะไรวะน้ำมันแค่ น้ำ
ไม่นี่ตอนนี้น้ำมันขึ้นอยู่ครับเนี่ย
ไม่พี่แอนมันคิดว่ามันแคบคิดว่าต้องข้ามทะเล
เยอะ
เออใช่ใช่คิดว่าต้องข้ามทะเลอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอเคครับไปกันต่อทุกคน ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดระนอง นี่ครับกำลังจะเลี้ยวขวาตลาดนี้เป็นตลาดที่พี่แอนมาลื่นล้มเมื่อวานครับ <laughs> พี่แอนมาลื่นล้มในลาดนี่
ลม ลมลงลมในร้านนี้
<laughs> พี่แอนมาถือกับข้าว
ร้านจากร้าน
มาเล่นสไลเดอร์อยู่
มาแบบนี้เอาเอาเอา
เดี๋ยวหัวลากมาเลยหัวลากมาจอดนั้น
อ๋อ
เอาหัวลากมาเลย นี่น้องอ้นมาถึงมาจากนี่มาจากวันกิโล
นี่อยากอยากนี่ไปบ้านผมมาไม่กี่ โลอีกประมาณห้าหกโล
อ๋อ พอดีเลยครับอยู่ใกล้ๆพอดี สามหยี ศรีวิชัย น้ำมันปามันได้นะ ไปครับทุกคนพาเที่ยวตลาดกระบุรี ได้น้องได้ได้ได้ นี่แสดงว่าบอกไปลั่งลาดนี่มันก็เป็นคลองมาแล้ว
ครับ
คลองบ้านเราเรียกคลองภาษากลางเรียกอะไรหนู คลองเหมือนกันใช่ไหม อ๋อ คลองกับห้วยมันเป็นอะไรนะห้วยมันมาจากภูเขาใช่ไหม นี่ครับ มาชมธรรมชาติแบบบ้านๆครับผม สำนักงานตำบลน้ำจืด ซ้ายมือเรานี้ก็จะเป็นพม่านะครับ กระบุรี โอ้สามล้อซิ่งครับสุดยอดเลยครับ <laughs> เดี๋ยวให้รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนกันครับโอ้มีเกียร์ถอยหลังด้วยทุกคน นี่ทุกคน สุดเขตประเทศไทย กระบุรีจังหวัดระนองครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับผมเครื่องเสียงลงแกสุดจริงๆครับ สุดยอดครับ นี่นี่กว้างกว้างกว้างนั้นฝ่ามาแล้ว โอ้โห นิดเดียวเองครับทุกคน
ต่อไปเลย
นั่นก็ซ้อมพายเรือกันนะครับทุกคน นั่นคนคนไทยใช่ไหม
ครับใช่
เขาซ้อมพายเรือไว้แข่งเรือ
จะถึงแล้วครับงานสอบหมอที่เราพลาดมาได้เดียวแล้ว
อ๋อ
ของอะไรครับ
อ่านอ่านอ่านแข่งเรือใช่ไหม
แท่งในของครับ
นี่เขาซ้อมกันครับทุกคน เครื่องเสียงซาเล้งแกดังดีจังจะติดลิขสิทธิ์แน่ <laughs> บึดจำบึดบึดจำบึด ไอ แข่งเรือนี่มันสนุกตรงคนภาคครับ คนภาคหนูเคยเห็นไหม โอ้สุดยอด
แม่ของแม่จ๋าจ๋าที่มันใหญ่แล้วก็มันจะแขบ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 ไปเลยแขบไปเลย
อ่า
ขึ้นเข้าไปเลย
บึดจำบึด นั่นขวางนั้นก็พม่าแล้วหนูดู
เยอะแอนยังบอกอยู่ถ้าไม่ไม่รู้ก็คือฝั่งไทย
ที่ ที่บ้านบ้าน
เออใช่ถ้าว่าไม่ถ้าคนไม่รู้ว่าคิดว่านี่ใช่เหมือนกันเนาะ
ที่ที่บ้านบ้าน
นั่นนะวัดพม่าวัดวัดพม่าเขาก็นับถือศาสนาพุทธเหมือนเราเนาะ
ของนี้ก็ที่เราผ่านมาเดียวก็ของอย่างนั้นแหละ
อืมใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราตีคู่ถนนมันตีคู่กันมาครับ
ยาวมาไปเลย
มาถึงระนองเลยรอบนี้ครับ ก็ยังมาเจอพม่า ไปแม่สอดก็เจอพม่า <laughs> วิ่งงานข้ามด่านแม่สอดบ่อยก็พม่า
ชุดชุดหมามาชุดเขียนน้อยนะตรงเนี้ยครับชุดเขียนเนี้ยไปข้าวในเมืองไปไม่ไม่ไม่ไกลก็ชุดแต่
อ่า อ่า สุดประเทศพม่าแค่จังหวัดระนอง โอ้ แล้วก็คือคนข้ามไปข้ามกลับปะเนียนไม่ปลื้อแต่ว่าอย่ามาทำงานแค่นี้
อยู่ครับ เราทำงานแล้วเราเอาทำมากันอยู่
มันต้องมีบัตร โอ้โห สุดยอดครับทุกคน
ไปครับ
ไป
อาหารไป
หาอะไรกินกันครับผม ประเทศไทยอ่ะวัยรุ่นสุดประเทศไปที่ไหนก็สุดประเทศครับ ท่าเรือ เออเหลือเชื่อเนาะ
นี่เป็นร้านอาหารด้วยเป็นรีสอร์ทด้วยเป็นที่พัก
เออ สุดเขตอีกแล้วทุกคน ดูทุกคนนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย โอ้โห เหมือนมาไกลมากนะ <laughs> มานิดเดียวก็เห็นป้ายต้อนรับประเทศไทยแล้วครับ นี่แหละครับกำไรชีวิตของคนเดินทางครับผม นี่น้องโอนก็ขับรถพ่วงเหมือนกันนะครับ น้องโอนก็วิ่งตอนนี้วิ่งล่องนี่ใช่ไหมไม่ได้วิ่งไม้
ครับ ไม่ได้วิ่งครับ
เออวิ่งล่องกรุงเทพไปทั่วเหมือนกันครับผม เจอกันทักทายกันได้ครับเดี๋ยวพี่ก็ขึ้น เฟซบุ๊ก ให้ดูนะครับผม
จิจ้าอะไรนะ
จิจะชาบู ไป นี่ครับบรรยากาศร้าน เออเปลี่ยนลื่น นี่ปลาหมึกก็มี เราต้องนั่งก่อนไหมหรือว่าสั่งก่อน มียำไข่มีทุกอย่างเลย ต้องเอาเมนูไหม อ่าหมึก เอาปลาเผาด้วยปลาเผาตัวนึงด้วย
มีร้อยหกร้อยแปด
ร้อยหกก็ได้
ร้อยหกนะคะกินนี่กลับบ้านคะ
กินนี่ครับหนูด้วยเอาหมึกอะไรก็มี โอเคครับทุกคนเดี๋ยวขอดูอาหารกัน
บรรยากาศบ้าน
ใช่ครับของน่ากินมากครับ เดี๋ยวรอชมเวลาอาหารมาแล้วทุกคน นี่ขอแอลกอฮอล์หนึ่งวันนะครับ นานแล้วนะพี่ไม่ได้กินเบียร์นะครับทุกคนวันนี้มากับน้องโอนครับจัดไปสักสองขวดเบาๆครับ นี่เมนูแรกมาแล้ว เดี๋ยวรอเมนูต่อไปครับ น้ำจิ้มอยู่นะด้วยนะน้ำน้ำจิ้มครับ จิ้มน่าจะเด็ดมากครับทุกคน นี่เชียร์เบียร์ส่วนตัวครับ <laughs>
ๆจริง
เชียร์เบียร์เก่าครับ โอ้มันเป็นวุ้นเหรอน้องเบียร์
เป็นวุ้นน่ะ
มันแน่นะมันวุ้นเลย
โอ้เป็นวุ้นว่ะ
มาครับ มาแล้วครับอันนี้ยำไข่แมงดาแน่
อืม
อันนี้ยำหอย
โอ้หอยแครงดูตัวเดี๋ยวเวียนนะ
อืม
เอาไปนึ่งเอานี่ก็ได้
เอาเอา
ครับ
วุ้นเหมือนกันลองชนแก้วก่อนชนแก้วก่อนครับ ชนแก้ว ขอแอลกอฮอล์หนึ่งวันครับวันนี้ครับ ไข่แมงดาทุกคน
ขอบคุณมากค่ะ
อืมสุดยอดครับ
มะนาวหน่อยได้ไหม
โต๊ะเต็มอ่ะทุกคน
ได้คนหลังบ้านแล้ว
ชาบูด้วยครับ เออไม่ป้าที่บ้านเหมือนกันนะจริง
เสียดาย
โอเคครับทุกคน ปลาเผาทุกคนปลาเผา ยั่วๆเลยจ้า อืม เด็ดจริงเนอะ โอเคทุกคนขออนุญาตกินอาหารก่อนครับผม โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่แหละครับมิตรภาพทีมงานครับผมเรามาขึ้นงานใกล้ๆบ้านทีมงาน น้องก็ก็มาต้อนรับพามาแวะกินแวะเที่ยวนะครับผมนี่ถ้าเกิดไม่มีทีมงานไม่มีครอบครัวสายด่วนหรือว่าไม่มี ทีมงานอยู่แบบนี้เราก็ได้เฝ้าอยู่แต่รถหรือไม่ก็ตัดหัวไปที่ที่เราไม่รู้จักนะครับผม นี่แหละครับมิตรภาพ ที่แท้จริงครับผมนี่ยังอีกหลายคนเลยนะครับที่เสียดายที่ไม่ได้อยู่วิ่งงานขึ้นกรุงเทพไปครับสุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม